เคยสงสัยกันไหมคะว่า คนที่เราเคยเห็นหน้าในข่าวทุกวันเลยนะ วันละหลาย ๆ รอบ
ครับ เห็นจนชินตาเลย
อยู่มาเกือบ 10 ปีแล้วจู่ๆก็เหมือน เอ๊ะ หายไปเลย
อืม
ดิฉันกำลังพูดถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หรือว่าลุงตู่ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละค่ะ
ครับผม
จากคนที่เคยเป็นเหมือนศูนย์กลางของทุกเรื่องราวทางการเมือง ตอนนี้กลับเงียบสนิทเลย
คำถามง่ายๆ แต่ก็น่าหาคำตอบนะครับว่า แล้วตอนนี้ท่านไปอยู่ที่ไหน แล้วก็ทำอะไรอยู่กันแน่
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ เราจะมาเจาะลึกข้อมูลต่างๆ ที่มีอยู่ เพื่อจะประติดประต่อภาพชีวิตของพลเอกประยุทธ์หลังวางมือทางการเมือง
ครับ
ดูว่าบทบาทใหม่ของท่านคืออะไร แล้วชีวิตส่วนตัวที่ได้กลับคืนมาเนี่ยมันเป็นแบบไหนกัน
น่าติดตามมากครับ
ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูภาพจำวันสุดท้ายของท่านที่ทำเนียบราคานะคะ
อือฮึ
มันคือภาพการโบกมือลาแล้วก็ทำท่า mini heart ที่กลายเป็นไวรัลเลย
ใช่ใช่ครับ ผมจำได้
พร้อมกับรอยยิ้มที่ดูโล่งอกมาก ชัดเจนเลย หลายคนบอกว่าเหมือนท่านได้ยกภูเขาออกจากอกจริง
ครับ วินาทีนั้นก็คือการเปลี่ยนสถานะจากนายกรัฐมนตรี สู่การเป็นราษฎรเต็มขั้น
ๆ เหมือนคนทั่วไปแล้ว
แต่ไอการกลับไปเป็นคนธรรมดาเต็มตัวเนี่ย เอาจริง ๆ มันก็เป็นแค่ช่วงสั้น ๆ เองนะครับ
อ้าวเหรอคะ
เพราะจุดเปลี่ยนที่สำคัญกว่านั้น แล้วก็เป็นคำตอบหลักของความเงียบทั้งหมดเลยเนี่ย มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่นาน
คืออะไรเหรอคะ
นั่นก็คือการมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง ให้ท่านดำรงตำแหน่งองคมนตรีครับ
อ๋อ
ซึ่งเนี่ยแหละครับ คือจุดที่เปลี่ยนทุกอย่างไปโดยสิ้นเชิงเลย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ที่แท้มันเป็นเรื่องของตำแหน่งใหม่นี่เอง ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่าตำแหน่งองคมนตรีเนี่ยมีความสำคัญยังไง แล้วทำไมถึงทำให้คนที่เคยพูดทุกวันต้องเงียบไปได้ขนาดนี้
ใช่ครับ คือต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า องคมนตรีไม่ใช่ตำแหน่งทางการเมืองเลยแม้แต่น้อย
ค่ะ
แต่เป็นตำแหน่งที่มีเกียรติยศสูงสุด มีหน้าที่ถวายความเห็นต่อองค์พระมหากษัตริย์ แล้วก็ปฏิบัติภารกิจแทนพระองค์
อืม
ดังนั้นกฎเหล็กข้อที่หนึ่งเลย และสำคัญที่สุดของตำแหน่งนี้ก็คือ ความเป็นกลางทางการเมืองอย่างสมบูรณ์และเคร่งครัดที่สุดครับ
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง หมายความว่าไม่ใช่ว่าท่านเลือกที่จะเงียบ แต่ว่าบทบาทใหม่มันบังคับให้ต้องเงียบโดยปริยายเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
คือจะออกมาวิจารณ์รัฐบาลปัจจุบันหรือว่าแสดงความเห็นเรื่องดราม่าต่างๆในสังคมเหมือนที่เคยทำไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ได้เลยครับ ถูกต้อง100%การแสดงความเห็นทางการเมืองใด ๆ ก็ตามเนี่ย จะถือว่าเป็นการขัดต่อบทบาทและหน้าที่ทันที
อ๋อ
นี่คือเหตุผลที่ทำให้ท่านต้องหายไปจากวงจรข่าวการเมืองอย่างสิ้นเชิงเลย
อืม
มันคือการเปลี่ยนเวทีโดยสมบูรณ์
เปลี่ยนเวที
จากเวทีที่ต้องปะทะคารม ต้องตอบคำถามสื่อทุกวัน ไปสู่พื้นที่ที่ต้องสำรวม สงบนิ่ง แล้วก็ปฏิบัติภารกิจอยู่เบื้องหลังแทน
พอพูดถึงบทบาทใหม่ ภาพลักษณ์ก็เปลี่ยนไปแบบ
หน้ามือเป็นหลังมือเลย
ใช่ค่ะ จากที่เราชินตากับชุดสีกากีตอนลงพื้นที่ หรือชุดสูทสากลเวลาให้สัมภาษณ์ ตอนนี้ภาพที่เห็นผ่านข่าวในพระราชสำนักคือ ท่านอยู่ในชุดขาวเต็มยศ
ครับ ชุดขอเฝ้า
ใช่ค่ะ ที่ดูสง่างาม บุคลิกก็ดูเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ ดูนิ่งขึ้น สุขุมขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
จริงครับ ภาพลักษณ์ดูผ่อนคลายแล้วก็สงบนิ่งขึ้นมาก แต่ข้อมูลก็ชวนให้เรามองลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับว่า
ค่ะ
นี่คือความสุขที่แท้จริง หรือเป็นเพียงการแสดงออกถึงความสงบตามบทบาทใหม่ที่ต้องสำรวมมากกว่ากัน
อืม ก็น่าคิดนะคะ
เพราะแรงกดดันอาจจะไม่ได้หายไปไหน แค่เปลี่ยนรูปแบบไป จากแรงกดดันทางการเมืองที่ต้องแก้ปัญหารายวัน มาเป็นแรงกดดันในการปฏิบัติภารกิจถวายงานให้สมเกียรติ ซึ่งมันเป็นความเครียดคนละประเภทกันเลย
ค่ะ
ภารกิจที่เราเห็นท่านไปเป็นผู้แทนพระองค์ ไม่ว่าจะมอบปริญญาบัตรเยี่ยมผู้ประสบภัย หรือดูงานโครงการพระราชดำริ ล้วนเป็นงานที่ต้องใช้ความนิ่งและความสำรวมสูงมากครับ
นั่นคือภาพที่เราเห็นในบทบาททางการ แต่ข้อมูลก็พาเราไปเจออีกภาพหนึ่งที่คอนทราสต์กันสุดขั้วเลยค่ะ
ภาพไหนครับ
เป็นภาพที่ท่านถอดเครื่องแบบทั้งหมดทิ้งไป แล้วกลายเป็นเหมือนคุณลุงข้างบ้านคนหนึ่งเลย ซึ่งภาพนั้นเซอร์ไพรส์คนทั้งประเทศเลยนะคะ
อ๋อผมนึกออกแล้ว
ใช่ค่ะ ดิฉันกำลังพูดถึงภาพที่กลายเป็นไวรัลตอนที่ท่านไปเที่ยวญี่ปุ่นกับภรรยาอาจารย์น้อง
ครับครับ
เป็นภาพที่จำได้ว่าคนแชร์กันเยอะมาก ท่านใส่หมวกแก๊ปเสื้อแจ็คเก็ตสีเหลืองสดใส
ยืนกินไอศกรีม
ใช่ ยืนกินไอศครีม soft cream อย่างสบายอารมณ์ เดินช้อปปิ้งในย่านกินซ่า มันคือความแตกต่างที่ทำให้คนต้องขยี้ตาดูอีกรอบเลย
จากภาพจำท่านนายกที่ค่อนข้างจะว่าไปก็ดุเวลาตอบคำถามนักข่าว
ใช่ค่ะ
กลายมาเป็นคุณลุงใจดีในวันพักผ่อน
มั่ง
สิ่งที่น่าสนใจคือทำไมภาพชุดนั้นถึงกลายเป็นไวรัลได้ขนาดนั้น
นั่นสิคะ
มันสะท้อนว่าตลอด 9 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราแทบไม่เคยเห็นภาพพลเอกประยุทธ์ในมุมที่เป็นส่วนตัวแล้วก็ผ่อนคลายแบบนี้เลย
จริงค่ะ
ชีวิตของท่านอยู่ใต้สปอตไลท์ตลอดเวลา มีทีมรปภล้อมหน้าล้อมหลัง มีนักข่าวจ่อไมค์ถามทุกฝีก้าว
อืม
การไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งนั้นเลยเปรียบเสมือนการประกาศอิสรภาพเล็กๆ
อ๋อ
เป็นครั้งแรกในรอบเกือบทศวรรษเลยนะครับ ที่ท่านได้กลับไปใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา ที่ไม่มีใครสนใจว่าเป็นใคร สามารถเดินกินไอศครีมข้างถนนได้โดยไม่ต้องระวังตัว
พอจะนึกภาพออกเลยค่ะว่ามันคงเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากๆ การได้กลับมาใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องแบกรับความคาดหวัง หรือคำวิจารณ์ของคนทั้งประเทศไว้บนบ่าตลอด 24 ชั่วโมง
ใช่เลยครับ
ซึ่งก็ทำให้เราพอจะจินตนาการกิจวัตรประจำวันของท่านในตอนนี้ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ ข้อมูลหลายแหล่งก็คาดการณ์คล้ายๆกันว่า กิจวัตรของท่านน่าจะเปลี่ยนไปมากเลย อาจจะได้ตื่นสายขึ้น
อืม
ไม่ต้องรีบตื่นมาประชุมครม แต่มีเวลานั่งจิบกาแฟยามเช้า อ่านหนังสือพิมพ์แบบไม่ต้องหาข่าวตัวเอง
มีเวลาดูแลต้นไม้
ใช่ครับ มีเวลาดูแลต้นไม้ที่รัก หรืออาจจะกลับไปจับกีตาร์แต่งเพลงอีกครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านเคยทำมาก่อน
ค่ะ
นี่คือการทวงคืนเวลาส่วนตัวและตัวตนที่อาจจะหายไประหว่างที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
อืม
มันคือการได้กลับมาเป็นประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ใช่พันภริยานายกรัฐมนตรี
ที่น่าสนใจคือแม้ว่าตัวท่านจะ เงียบไปแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตส่วนตัวมากขึ้น แต่ผลกระทบจากโครงการใหญ่ ๆ ที่เริ่มในยุคของท่านมันยังส่งเสียงดังอยู่เลยนะคะ
ครับ
แหล่งข้อมูลของเรามองเรื่องมรดกที่ท่านทิ้งไว้ในแง่บวกหรือลบมากกว่ากันคะ
ประเด็นนี้ข้อมูลนำเสนอมาเป็นภาพเหรียญสองด้านที่ชัดเจนมากครับ
เหรียญสองด้าน
ใช่ครับ ถ้ามองในด้านบวกที่จับต้องได้ก็ต้องยกให้เรื่องโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ หรือเมกะโปรเจกต์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในยุคของท่าน
ค่ะ
อย่างคนกรุงเทพก็ได้ใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสายสีชมพูที่เปิดให้บริการเต็มรูปแบบแล้ว ซึ่งอันนี้ช่วยเปลี่ยนวิธีการเดินทางของผู้คนในย่านลาดพร้าวรามอินทราไปอย่างสิ้นเชิงเลย
อ๋อ ยังมีโครงการที่พูดถึงกันเยอะมากคือ EEC ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ที่เปรียบเสมือนความพยายามสร้างซิลิคอนวาลเลย์ของเมืองไทย
อืม
ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก โดยมุ่งเน้นดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายแห่งอนาคตอย่าง ยานยนต์ไฟฟ้า เทคโนโลยีชีวภาพ หรือหุ่นยนต์
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลก็ให้เครดิตรัฐบาลท่านในฐานะผู้ผลักดันอย่างจริงจังจนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ ถือเป็นความหวังในการยกระดับเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวเลยครับ
ฟังดูแล้วก็เป็นผลงานที่ชัดเจนแล้วก็ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แต่เมื่อกี้บอกว่าเป็นเหรียญสองด้าน
ครับ
แสดงว่าอีกด้านหนึ่งก็มีราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกัน การสร้างทั้งหมดนี้มันไม่ได้ฟรีใช่ไหมคะ
นั่นคือประเด็นสำคัญเลยครับ เหรียญอีกด้านที่ข้อมูลชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนก็คือหนี้สาธารณะครับ
หนี้สาธารณะ
ใช่ครับ การลงทุนในเมกะโปรเจกต์เหล่านี้ต้องใช้งบประมาณมหาศาล ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากการกู้ยืมทำให้ตัวเลขหนี้สาธารณะของประเทศเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วง 9 ปีที่ผ่านมา
ข้อมูลบางแหล่งวิเคราะห์ว่าทหารเฉลี่ยแล้ว เหมือนคนไทยทุกคนต้องแบกรับภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้นคนละหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว
โห พอเห็นภาพแบบนี้แล้วมันน่าคิดเหมือนกันนะครับ ใช่ครับ มันคือความขัดแย้งที่น่าสนใจในมรดกของท่าน คือการเร่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่มองเห็นได้ในวันนี้
ค่ะ
ด้วยความหวังว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจในวันข้างหน้า แต่ในขณะเดียวกันวิธีการทางการคลังที่ใช้กลับสร้างภาระหนี้ที่มองไม่เห็น ซึ่งถูกส่งต่อไปยังคนรุ่นหลัง
อืม
คำถามที่ข้อมูลทิ้งไว้ให้เราขบคิดก็คือ ความสำเร็จที่จับต้องได้ในวันนี้ มันคุ้มค่ากับภาระที่ถูกจำนองไว้ในอนาคตหรือไม่
ก็น่าคิด
ซึ่งนี่ก็กลายเป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลชุดปัจจุบันต้องเข้ามาดูแลและบริหารจัดการต่อไปครับ
นอกเหนือเรื่องผลงานแล้วยังมีอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก คือเรื่องบารมีหรืออิทธิพลส่วนตัว
ครับ
คือถึงแม้จะไม่มีตำแหน่งทางการเมืองแหละ แต่ดูเหมือนว่าท่านยังคงมีอิทธิพลอยู่ในบางแวดวงนะคะ
ถูกต้องครับ แม้จะไม่มีอำนาจสั่งการโดยตรงในกองทัพ หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว แต่ในแวดวงคนในเครื่องแบบและกลุ่มการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ยังคงมีสถานะเป็นพี่ใหญ่
อ๋อ ท่านใช้อิทธิพล
ที่ว่านี้อย่างไรในบทบาทใหม่ล่ะคะ
ตอนนี้ท่านเลือกที่จะใช้อิทธิพลนั้นในทางที่เงียบที่สุดครับ
เงียบที่สุด
ใช่ครับ ให้สอดคล้องกับบทบาทและหน้าที่ใหม่ ข้อมูลมีการเปรียบเทียบไว้อย่างเห็นภาพเลยว่า ท่านได้เปลี่ยนสถานะจากผู้เล่น ที่วิ่งอยู่ในสนามการเมืองอย่างดุเดือด มาเป็นผู้ชมบนอัฒจันทร์ VIP แทน
ผู้ชมบนอัฒจันทร์ VIP เป็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากค่ะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
คือท่านไม่ได้ลงไปเตะบอลในสนามแล้ว ไม่ได้สั่งแผนการเล่น แต่ยังคงนั่งดูเกมอยู่จากมุมที่ดีที่สุด
อืม เห็นภาพรวมทั้งหมด
ใช่ครับ ซึ่งผู้ชมในระดับ VIP ก็ยังสามารถส่งสัญญาณบางอย่าง หรือมีบทสนทนาเงียบๆกับผู้จัดการทีม หรือเจ้าของสโมสรได้
อ๋อ
อิทธิพลมันไม่ได้หายไปไหน แต่มันเปลี่ยนรูปแบบไปเป็น soft power ที่มองไม่เห็น แต่ยังคงส่งแรงกระเพื่อมได้อยู่เบื้องหลังเงียบๆครับ
ตอบของคำถามแรกที่เราตั้งไว้ได้ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ว่าลุงตู่หายไปไหน
ครับ
คำตอบก็คือ ท่านไม่ได้หายไปไหนเลย แต่เป็นการย้ายที่ยืน
ย้ายที่ยืน
ใช่ค่ะ จากทำเนียบรัฐบาลที่ร้อนระอุไปด้วยปัญหาและความขัดแย้ง ไปสู่พื้นที่ที่ร่มเย็น เป็นทางการแล้วก็สง่างามกว่า
อืม
และในขณะเดียวกันก็ได้กลับมาใช้ชีวิตในแบบ slow life ที่อาจจะโหยหามาตลอดเกือบทศวรรษที่ผ่านมา
ใช่ครับ มันสะท้อนมุมมองของสังคมที่ข้อมูลพูดถึงด้วย ว่ามีทั้งคนที่อาจจะคิดถึงลีลาการตอบคำถามแบบดุดัน หรือวาทะเด็ดๆในอดีตของท่าน
ค่ะ
แต่ก็มีคนอีกกลุ่มใหญ่ที่รู้สึกยินดีกับการเปลี่ยนแปลงนี้ แล้วก็ดีใจที่ท่านได้พักผ่อนเสียที
อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็แสดงให้เห็นสัจธรรมอย่างหนึ่งว่า ทุกบทบาทในชีวิตล้วนมีวาระของมัน และสำหรับพลเอกประยุทธ์ในวัย 70 ปี นี่ก็คือบทบาทใหม่ในชีวิตที่สงบและมีเกียรติ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดแล้วในตอนนี้ครับ
ข้อมูลที่เราเจาะลึกกันวันนี้ ทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่ชวนให้คิดต่อได้ดีมากเลยค่ะ
ครับ
คือการชวนให้นึกถึงวาทะเด็ดต่างๆ ของท่านในอดีต ซึ่งมันเป็นสไตล์ที่โดดเด่นและเป็นที่จดจำมาก
ครับผม
มันก็น่าคิดต่อนะคะว่า เมื่อบุคคลที่เคยมีบทบาทอย่างสูงในการกำหนดบรรยากาศและภาษาทางการเมืองของยุคสมัยหนึ่งได้เงียบลงไป
อืม
อะไรคือสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มช่องว่างนั้น บทสนทนาทางการเมืองในปัจจุบัน มันเปลี่ยนไปในเชิงเนื้อหาจริง ๆ หรือเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนรูปแบบและลีลาของผู้เล่นในสนามคนใหม่เท่านั้นคะ